ชิมเลย
สบายดีพี่น้องสบายดี ตอนนี้เรามาอยู่ที่ช่องลาน้อยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ลาน้อยสิมาแกงเห็ดปวกให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อันนี้แม่นเห็ดปวกเด้อ เห็ดปวกแม่ไปหามากินนี่ เฮาได้แต่ดอกบานมัน เพราะว่าแม่เพิ่นไปหาน่ะ ไปสวยเลย ไป 11 12 โมงเลย ก็เลยได้แต่ดอกบาน ผู้ใดอันส่วนนั้นเขาเจ้าไปแต่เช้านะ ได้แต่ดอกจุ่มๆ มา ก่อนสิแกงเฮากะมาอันเอาอันนี้ก่อน เอาขี้ดินออกแต่เห็ดนี่ก่อน เห็ดนี้ได้สองกะต่าเลย แต่ว่าสิมีแต่ดอกบานๆ เด้อ บ่ได้ดอกจูม แต่ว่ายังแข็งอยู่ เพราะว่าอันเห็ดหากะออก น้ำเฮาสิล้างเห็ด เฮาสิใส่เกลือเนาะ น้ำอันตัวสิล้างเห็ดนี่เฮาแช่เกลือเลย ใส่เกลือ เขาว่าคันใส่เกลือเลยดินมันสิออกง่าย เต็มกะต่าแบบนี้เลย แต่ว่าคันเฮาไปแต่เช้าๆ นี่คือสิได้ดอกจูมอยู่ แต่ว่าเฮาไปสวยเลย อันนี้ก็ยัง นี่ก็ยัง นี่ก็ดีเต็ม คันแม่นว่าเฮาสั่นแฮงๆ นี่มันสิอันนะ มันสิแตกพี่น้องเอ้ย ได้เห็ดเผิ้งนำ อันนี้สิเป็นเห็ดเผิ้งดอกใหญ่เด้อ เห็ดเผิ้งนี่มีดอกใหญ่แล้วก็ดอกน้อย แต่ว่าอันนี้เป็นดอกใหญ่ ตัวนี้แฮงใหญ่ตัวนี้ เจ้าบ่ไปหานำ แล้วก็ไปหาว่า
แถวนั้นให้เขากวดจนเบิดเลย
บ่ เขาเอาหมดเลยบ่
เอาหมดเลย แถวนั้นเขากวดแปนเบิด
ทำไมไปแต่เช้าสิได้ดอกจูมเนาะ
มีแต่ดอกจูม
อันนี้เอาเท่าไหร่นี่คะ
แถวนั้น
แถวนั้นนี่
ดอกแข็งๆ ตัวนี้ก่อน บ่ละเนาะ ดอกแข็งๆ
หาใส่เห็ดนี่นะอันยืนแถวดินทรายอยู่บ่แคมหัวนี่บ่
แค่หัว
เนาะหันหักออกตามดินทรายเนาะตามดาบบ่ทันออก เสียดายเด้บ่ได้ไปแต่เช้า
มันสะ
ใหญ่ๆ อันมันบ่ทันได้เปื่อยเด้อเพราะว่า เมื่อวานนี้ ฝนเฮ็ดนี้น่าสิออกเมื่อคืนนี้คันแม่นออกแต่วานนี้วานนี้ฝนตกเด้คันฝนตกใส่แล้วมันสิเปื่อยเฮ็ดนะ แต่แบบอันนี้ฝนบ่ทันตกใส่แล้วมันยังแข็งอยู่คันเราเอาดอกบานก็มาเฮ็ดกินก็เฮ็ดกินง่าย คันไปแต่เช้านี่แฮ่งสิได้แต่ดอกจุ่มเนาะแม่เนาะ
อันเดียวลงมาแล้ว
ล้างเฮ็ดบ่ยอน
พ่อไปทายา
ลงแล้วเออยังมาทาแล้วเลย
ล้างเป็นบ่
แล้วแล้วชู
ฮะ
ชูเร็วเลย
เป็นบ่
แล้วแล้วเก็บยามันจะทายา
เห็ดละ
อันนั้นสิเป็นดอกตัวแข็งมันเด้อพี่น้องแต่ก็แบบว่าตัวแข็งๆเนี่ยนะอันนี้เฮ็ดหยังแม่เฮ็ดละโงก
ละโงก
อันนี้สิเป็นเห็ดละโงกเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะตัวนี้เด้อสะแม่
หืม
ตัวนี้เด้อ
ดิน
อันนี้เห็ดดิน
ไปส่งเงินไหนวะ
เอออ่ะเงินยัง
มี เห็ดละโงกเหลืองแล้วก็
เงินเขาให้ละละแล้ว
เห็ดละโงกขาว เฮาอันหลังจากที่เฮาอันเอาอันขูดตีนมาแล้วแล้วก็ อันเฮาก็แช่น้ำไว้แช่ไว้แบบนี้เลยเพื่อให้ขี้ดินมันเปื่อยแล้วเฮาก็สิล้างง่ายในการ ให้ขี้ดินมันเปื่อยแล้วเฮาก็ง่ายในการล้าง ก็บ่ยากปานใด
เดี๋ยวกดแล้วก็เดี๋ยววะ ไอ้โถมันก็บ่ถือคำกินนู่นน่ะ ผมไปจูหูเอาย่างขึ้นได้มี3 โมง
เสียวขึ้นละ
เอาไปย่างขึ้นกัน โบราณ อันนั้น
อันเป็นหมักมีหยังนี่แม่มีผายบ่มีหนัง
มีเปื่อยมีไพ่
ผายเนาะ ซิม
เฟยนมหอมๆได้ยิน วัน ยังนี่พอดีกินเนาะ บุเละไปได้
หวานหวานหอมหอม
ติงเฮือนอะ
อืมหืม อยู่คู่คุณ
เกลืองมือเปื้อน
มาเฮ็ดบ่
นี่ในมันออกงอกเลยในมันนี่ เอาในมันออกงอกเท่านั้นเอาไปปลูกเลยก็ได้เด้อ เอาไปหว่านเลย
ไง
อืมลงเบิ่งตัวมันเอางอก
อ๋อเด้
หืมมันออกจะโบ หืม บ่เอาออกจะโบมัน ตุมันทั้งโบน
บ่เอาออก
จังหนา
คันปลูกทางบัวแหละมันหนาบ่
อืม
อันนี้ยังบ่หลายใช้แม่เพิ่นอะนะ เอาขี้ดินออกเลยแหละสาว Sopha สิล้าง เป็นบ่ยอน เป็นบ่ อันนี้เป็นยามฝนเห็ดกำลังออก เป็นเห็ดปวกเห็ดละโงกอะกำลังออกพี่น้อง มันเป็นดอกแข็งเราก็ล้างง่ายแน่คันแม่นว่ามันเปื่อยๆนี่สิล้างยากขี้ดินน่ะสิติดหลาย อันนี้เห็ดดินเราก็สิแกงใส่นำกันเลย มีเห็ดดินเห็ดละโงกแล้วก็เห็ดเผิ้งเราสิใส่นำกันเลย ตกมายามฝนและเห็ดนะก็มีหลายชนิดเด้อหลายเห็ดหลายอย่าง ว่ามันเป็นยามฝนเห็ดก็ออกคันว่ายามแล้งก็บ่ค่อยสิมีเห็ดเนาะแม่เนาะ
กิน
ซื้อเลยขนมค่ะ บ่ซื้อเลย
จัง เรียกอะแม่ซื้อให้
อยู่เป็นเสียดะ เสียดะ
คันเราล้างเห็ดนี่ก็ใช้เวลาไปเฮิงเติบเลย ยังบ่แล้วเพราะว่าล้างเห็ดนี่สิใช้เวลาเฮิงอีหลีใด เพราะขี้ดินมันติดหลายเด้ ถ้าแม่นฝนตกนี่แฮ่งขี้ดินติดหลายอันเนี้ยไคแน่เนาะนาง
ต้นเปื่อยเต็ม
ดอกจุ่มๆมันนี่ปิ้งแล้วก็ป่นนี่แซ่บ ย่อแผ่บ่ ย่อเบิ่งดูย่อเบิ่งดู
เดี๋ยวเหมือนกัน
แผ่บ่ ตั้งนี่บัดนี้ย่อมาตั้งนี่ นักบ่
บอก
ฮะ
นัก
บ่นัก อันนี้ เขาล้างได้บางๆแล้วก็สิเอาเห็ดตัวนี้นะลงมาแช่น้ำ แช่ให้ขี้ดินมันออก แช่อันเฮาแช่ไปน้ำแล้วก็ขี้ดินมันก็สิเปื่อยๆไปนำ ตัวนี้นะยังบ่ทันแล้วเด้อเฮาสิแช่น้ำไว้บัดนี้อีกแล้วก็เฮาสิล้างซองน้ำหลังจากที่เฮาล้างน้ำนี้แล้วก็มาล้างน้ำนี้อีก เมื่อยบ่นาง เมื่อยบ่
หายมันเป็นไง
อันนี้ก็แม่นเฮาเปลี่ยนน้ำใหม่เด้อเพราะว่าเฮ็ดเฮาสิล้างเอาซองน้ำ
มันหอดยามอ่ะ
อันนี้เฮาไปถอกเลยเฮาไปใส่น้ำใหม่
หอดยามมาคือ อย่าไปชุ
น้ำซองนี่เฮาล้างสิง่ายเนี่ยเพราะเฮาซาวๆนี่เลยนะ
ยัง
เดี๋ยวมันหาของก่อน
ซาวแห้งก็บ่ได้มันสิแตกหมด
น้องไปลงจะเศร้าไปห้างเศร้าถึงได้เลยเสียง ที่กันได้ช่องกระตาก็ปุ๊บ บานเลยคือนี้
นี่อยากเฮ็ด
นี่จะไปอีกไปขโมยไปขโมยยาก ไปเลย
โตซำนี้นะคะสิเลือกไว้ปิ้งเด้อปิ้งป่นหรือว่าปิ้งอันกินละละก็แซ่บ ต้นบ้านนี่คันมันเป็นดอกใหญ่เฮาก็จีกก่อน มันสบายดีเวลากิน แกง
เป็นเก็บ คือปวดปวด
แม่เพิ่นว่าให้แกงเอาพอได้กินก่อนเฮาสิแกงใส่แตงหม้อนี้ก่อนแล้วที่เหลือก็เอาไว้อีกเอาไว้แกงตอนแลงอีก
นี่เว้ย
ตก
เว้ย เว้ย กินบะหมี่กับซิวไหม กินว่า
เอาสิแกงเอาพอดีเต็มหม้อนี่ก่อนพี่น้อง อันนี้ก็ย่างอีกในกระซามเอาไว้แกงกินตอนแรกนี่ เอาซ้ำนี้ก่อนซ้ำนี้ก็ซ้ำสิกินแหละเต็มหม้อเลย โตขี้ตีนมันโตเฮาอันเอาออกนี่ค่ะ ได้ยินเขาเจ้าว่าเขาเอาไปไว้บ่อนชุ่มๆพี่น้องปีหน้าแล้วมันออกมาอีกนี่เอาไปไว้บ่อนชุ่มๆหรือว่าบ่อนใดก็ได้นะที่มันชุ่มน้ำตลอดแล้วเอาไปไว้เลย สุดหน้ามามันก็ออกอีก ตอนนี้กำลังสิตำหมักเผ็ดใส่ ในแกงอันเห็ดเลย น้ำก็เราสิใส่บ่หลายเด้อใส่น้อยหนึ่งก่อนเพราะว่า ในเห็ดนี่ก็มีน้ำอยู่แล้วแหละ ใส่มะขามค่ะใส่ลงไปเลยเนาะแล้วก็ บัดนี้ก็มะเผ็ด เผ็ดก็บ่ใส่หลายเพราะว่าย้านมันเผ็ดเด้ย้านเด็กน้อยกินนำบ่ได้เราสิใส่เอาแบบพอดีกินได้ เห็ดนี่ก็จุเฮาสิอันบ่ได้แกงหมดเนาะจงไว้แกงแหน่แล้วก็ไว้ปิ้งแหน่ชาถ้าเฮ็ดซุปแล้วหน่อยสิไปเอาอันผักสะไลก่อน อันแกงเห็ดนี่สิขาดผักสะไลบ่ได้เด้อใส่ผักสะไลมันจั่งสิแซ่บ อันนี้ก็สิเป็นสวนต่อหน้าเรือนเด้อมีกกบักหุ่งแล้วก็กกบักถั่ว กกบักกล้วยพร้อม จะปลูกไว้ต่อหน้าเรือน แล้วก็เบี้ยผักต่างๆ นี่สิเป็นผักนางตู่ แกงเห็ดนี่ผักนางตู่เราก็ใส่เด้อ ผักตู่ก็งามงาม แม่เพิ่นเช็ดหางไว้ หมักแตงหมักหยัง มันสิเป็นหัวข่าหัวข่าก็เอาขึ้นมาปลูกเลยมันจะสบายพี่น้องเอ้ย นี่ผักสะไลผักสะไลก็เด็ดดุโพดพี่น้องเอ้ย มันก็บ่อยากงามปานใดนี่ถือตัวงามก็งาม ตัวมันขึ้นเครือนี่มันสิงามนี่ สะไล อันนี้เป็นต้นกกดอกจำปาเอาปลูกไว้ต่อหน้าเรือน ผักนี่อยู่บ่อนนั้นดินเขาเจ้าเคยจูดนั่นถ่านมันก็เลยงามขึ้นไปนี่ เห็ดปวกนี่สิมีอันรสชาติหวานเด้อพี่น้องเด้อหวานกว่าเห็ดละโงกกว่าเห็ดเพาะอะไรบัดนี้เราก็เลยสิไปเก็บเอายอดผักสะไลนะมาใส่กับแกงเห็ดปวกนี่เพื่อตัดความหวาน เพราะว่าผักสะไลนะสิมีรสชาติขมพี่น้องแล้วมาแกงใส่กับเห็ดปวกนี่แซ่บเพราะว่ามันก็สิออกขมๆหวานๆแหน่จักหน่อยคันว่าเราบ่ใส่เลยมันก็สิหวานเลย ตอนนี้เห็ดเราก็ยอบแล้วก็ ผดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็สิได้ใส่เครื่องปรุงเลย เอามาปรุงรสชาติให้มันแซ่บก่อนนี่ใส่เกลือ แป้งนัวนี่มักหลายก็ใส่หลายเด้อมักน้อยก็ใส่น้อย อันนี้แป้งนัวนี่เป็นอันตัวเพิ่มความแซ่บ บ่เค็มพุ่น เอาบัดนี้
เจ้าแล้วผักอะไรล่ะ
ตัวขาดบ่ได้ก็เป็น ปลาแดกนี่แหละหอมหอมอันนี้เป็นปลาแดกนัวเด้อ ใส่ปลาแดกนัวแล้วมันสิแซ่บโลด
เยอะมาลามพี่เด้อ พี่บอก กินข้าวกันตอนนัก
กลิ่นนี่หอมเลย มีแต่คนอยากนำนี่ มาซีมันก่อนบัดนี้ มันฮ้อนได้เป่าก่อนเด้อมันสิดาดปาก พอดีเลย เองแซ่บเอง บรรยากาศตอนนี้พอดีกำลังหิวข้าว เสียทีแต่มันบ่อยากขมปานใดใส่ผักสไลด์น้อยโพด แน่ จากสองถ้วยเลยเนาะ
มันยังระแบงใช่ปะทะแล้วตอนแรงมันเลยตอนแรงมันเลย นี่นะ
สวยงาม
อันนี้ก็คือเมนูวันนี้มีแกงเห็ดปวกแล้วก็ อันนี้เป็นแจ่วเพียเด้อพี่น้องแจ่วเพียควาย อันนี้ก็เป็นสินควาย พอดีกำลังหิวข้าว เบิ่ง ลองก่อนจักบาท เดี๋ยวลองเลยกินเลยมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกัน
ไปยัง
แซ่บ
ไปกินข้าว ย้อนย้อน
อืม แม่ตัวนี้
กินงัวจำกับเจียวเพีย กินกล้วยมันกินกล้วย
เรื่องต่าง
เกลือยังจ้ะ
จ้างมา
เพื่อนมาแล้ว
แกงเห็ดตาบแกงเห็ดตาบ
ใช่ปะ
ปีนึงได้กินเท่านี้ ครั้งทำอีก
ไม่หยอกไอ้นะ
เป็นไรแม่
เอา
เนี่ย
เอา
ใช่ปะ
แซ่บ
อิ่มแล้วบ้าง กินแต่ชิ้นนะ
ใช่ปะนะ
แซ่บมึงไงไปฮะ มันข้าว มันไม่แม่
กินอย่างแดงแล้ว
แซ่บแฮง
เออยิงเลยเด้อ ยิงทำตายเขาโล่เลยเด้อ อ่ะ แน่เชื่อพักเออ
มึงเข้าไปเลย เล่นใครเข้า
นอนคือบอลเนี่ย
อย่างนี้
ใช่ปะจอน
มีเปิด มาอยู่คือ ว่านี่ไปบุญน้ำแล้วก็แก้เป็นแล้ว
มันเอาเข้าใส่มันบ่ได้ปุ๊บว่ะพี่
พักกระตอนยาวให้บ่ทันทำบ่ได้
ชม
แกงเห็ดปวกใส่ผักสะไลนี้เข้ากันใส่ได้เลย ขมขม
เลยโหกกระแทะ
ขมอมลำ หวานให้
ยังบอก ลมพัด
ผักเนาะ ผักเนาะ โอ้ รุ่นเขาใช้ดูครบเนาะ
จะแดงใส่ตีร้านเนาะ
แต่ไม่เละอยู่นี่ ลดละน้อยนะ นะครับเอิญเหมือน
ไปก่อน
จากสองถ้วยเหลือถ้วยหนึ่ง ใช่ป่ะนะ คำตอบว่าแซ่บมื้อหนามาบ่แก้คือกินเลย
วิดีโอนี้ละน้อยขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย